สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงวันนี้ คุณตาวิถีไทย เอาต้นไม้อะไรมานำเสนออีกแล้ว วันนี้เที่ยงนี้นะ มีแต่แนวคักๆ ท่านผู้ชมเอ้ย คุณตาวิถีไทยเลาะหาเบิ่งเนาะ สิเท้าความจักหน่อย ว่าเที่ยงนี้จะมีต้นไม้อะไรเนาะ จะมารีวิวหรือมาอัปเดต ความสวยงามนะ การเจริญเติบโตของต้นไม้ใบหญ้า ว่ามีต้นอะไรที่จะโดดเด่น คล้าใบละพันก็สวย เปเปอโรเมียด่างก็น่ารักนะ เสน่ห์จันทร์เขียวก็เป็นตาแพง ภูชรุก็สวยงาม หรือว่าจะเป็นเงินไหลมาด่างตัวนี้ก็สวย เงินไหลมาด่างขาวก็สวย หรือจะเป็นปีกกินนรี หรือจะเป็นแบล็กเมจิก มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ มาเห็นสองต้นนี้ นี่ ต้นใหญ่เนี่ย สองต้นใหญ่นี้กำลังแจ่มจรัสแสงเข้าตาปะทะสายตา โห คืองามแท้ ปาโถ ก็เลยเอามารีวิว รีเทิร์น ว่าง่ายๆ ไป นี่คือต้นอะไรคุณตาวิถีไทย โปรดแจ้งแถลงไขมา แจ้งแถลงไขมา ว่าซั่น <laughs> ทำไมลายมันคล้ายๆ กัน ลายของเขานี่ สองต้นนี่ คล้ายๆ แต่ไม่ใช่เนาะ คุณตาวิถีไทย เข้าไปเสิร์ชเบิ่งในเน็ต อันนี้คือคล้าขุนแผน อันนี้คล้าเสน่ห์นางพิมพ์ เห็นบ่ บ่คือกันได้ นางพิมพ์ อันนี้ก็นางพิมพ์ อันนี้ก็ขุนแผน เป็นหยังจั่งเอามาพร้อมกัน เพราะว่านางพิมพ์นี่เป็นภรรยาของขุนแผนในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน <laughs> คนนี่ก็ช่างเข้าใจ เอาชื่อตัวละครในวรรณคดี มาตั้งชื่อต้นไม้เนาะ ต้นไม้มงคล มีลักษณะอะไรบ้างที่สองต้นนี้เนี่ย คล้ายขุนแผนหรือนางพิมพ์ หรือทั้งสองต้นนี้นะ อยากตั้งซื่อๆ นี่ คือความหมายก็คือว่า มันต้นไม้มันอื่นๆ มันมีครบเบิดล่ะนะ ตัวละครในวรรณคดีนั่นนี่นี่นั่น ก็เอามาตั้งชื่อเป็นต้นไม้หมดแล้ว ก็เลยมาเห็นสองต้นนี่นะ ก็เลยตั้งชื่อเสน่ห์นางพิมพ์ เสน่ห์ขุนแผน แล้วยังมีเสน่ห์ขุนช้างมีไหม มันต้องมีนะ มีแต่มันอาจสิมีน้อย คนบ่อยากนิยมลาวบ่เลยในใดขุนช้างก็เลยบ่อยากปลูก มีหากบ่อยากปลูก แต่ถ้าเป็นนางพิมพ์หญิงสาวที่สวยในวรรณคดีนะ ขุนแผนเป็นชายที่เก่งเป็นพระเอกว่าง่ายๆไป <laughs> เจ้าสิมาเว้าเรื่องวรรณคดี หรือสิมาเว้าเรื่องต้นไม้มงคลคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> กระท้าวความจักน้อยจักน้อยเนาะ <laughs> ว่าโดยเรื่องชื่อของต้นไม้ซื่อๆดอก แต่มันอาจสิบ่แม่นก็ได้ <laughs> หรือ คนที่ตั้งชื่อนี้ เขาอยากให้มีความจดจำในเรื่องของวรรณคดี อย่างเช่นนางพิมพ์ หรือ ขุนแผน นะ บ่มีหยังดอก บ่ได้มีหยังที่คล้ายๆกับขุนแผน บ่มีหยังคล้ายๆกับนางพิมพ์ แต่อยากตั้งชื่อให้มันม่วน มีความไพเราะเป็นมงคลเฉยๆ อย่างเช่นว่านเงินไหลมา ก็บ่ได้มีความหมาย ว่า ลักษณะของต้นเงินไหลมาเนี่ยมันสิเป็นรูปเงินรูปหยังบ่ ก็บ่แม่น ตั้งให้มันมีความไพเราะ เสนาะหูเป็นมงคลเฉยๆเนาะ นอกจาก พวกต้นไม้ต่างๆ อย่างเช่น คล้าแตงโม คล้าแววมยุรา นี่ พลูฉลุ แบบนี้ Black Magic Black คือดำ อันนี้คือ <laughs> เอาละ มาเข้าสู่เรื่องของเฮาเนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณตาวิถีไทยตามที่ได้เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต ใน YouTube ใน Facebook ใน Google ที่มีคนพูดถึงสองต้นนี้ บ่ว่าสิเป็นเสน่ห์นางพิมพ์หรือเสน่ห์ขุนแผน ทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือต้นไม้มงคลชนิดหนึ่ง ที่คนที่รักต้นไม้ รักต้นคล้านี่ สิต้องมีนะ เอามาปลูก นี่มาปลูก มีบ่คล้าขุนแผน มี มีบ่คล้านางพิมพ์ มี คล้าแตงโมเด มี คล้าแววมยุราเด มี คล้านั้นคล้านี้ แล้วก็ต้นคล้านี่มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ หลากหลายชนิด อันนี้สองต้นนี่ก็อยู่ในนั้นนะ อยู่ในประเภทของต้นคล้าที่สวยงาม นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว ประการที่สองเป็นไม้ฟอกอากาศนะ เพราะว่าตามที่ได้ร่ำเรียนมาในสมัย เด็กน้อย วิทยาศาสตร์เบื้องต้นเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดนี่ สิคายออกซิเจนออก เห็นบ่ ยามกลางเว็นนี่ สิตลบอบอวลไปด้วยออกซิเจนที่อยู่ในสวนต้นมงต้นไม้เนาะท่านผู้ชม ถ้าเฮาอยู่ในบริเวณ ใต้ร่มไม้ของเขานี่ ก็สิมีออกซิเจนให้รู้สึกสดชื่น แต่ถ้าเป็นกลางคืน ก็สิคลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนาะบ่เหมาะ <coughs> กลางคืนบ่เหมาะ ที่สินอนอยู่ใต้ต้นไม้ ทำให้บรรยากาศแถวๆนั้นสดชื่น เป็นก๊าซที่ร่างกายต้องการคือออกซิเจน นี่แหละ ประการต่อมาเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครู เนาะบางท่านหรือหลายๆท่าน ยกเอาต้นเสน่ห์นางพิมพ์ และเสน่ห์ขุนแผนนี่เข้ามาในห้องเรียน แล้วก็บอกลูกๆนักเรียนว่า วันนี้ตอนบ่ายช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายเที่ยงไป จะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นเสน่ห์นางพิมพ์และเสน่ห์ขุนแผนเพิ่นว่า เสน่ห์ขุนแผนก็สิออกเข้มๆจักหน่อยนะ ขีดของ รอยขีดที่แต่งแต้มอยู่บนใบนี่สีขุนแผนก็จะเข้มๆหน่อย ส่วนเสน่ห์นางพิมพ์เนี่ยก็จะจางๆออกเป็นสีแดงๆว่าซั่น คุณครูอธิบายในเรื่องของการนักเรียนสีระบายเส้นนะใช้ดินสอและก็สีนะการลงสีลงหยัง การเรียนรู้ในระดับมหาลัยนี่อาจารย์ก็สิบอกว่าให้พวกเธอสืบค้นหาข้อมูลมา เสน่ห์นางพิมพ์ ทำไมถึงเรียกเสน่ห์นางพิมพ์ เสน่ห์ขุนแผนทำไมถึงเรียกเสน่ห์ขุนแผนนะเอาไปหาข้อมูลมาแล้วเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหน ประเทศต่างประเทศนี่มีชื่อว่าอะไร และ ไทยเฮานี่แต่ละภาคแต่ละภาคเรียกเหมือนกันไหมเห็นบอกเอามา เปรียบเทียบ รวบรวมแล้วก็ ศึกษาดูว่าภาคนั้นพูดชื่อนี้ภาคนี้พูดชื่อนี้ วันนี้คุณสมบัติ ก็ที่คุณตาวิถีไทยพูดนี่แหละเป็นต้นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศไม้แห่งการเรียนรู้ และ อาจารย์เพิ่นบอกว่าเป็นไม้เศรษฐกิจนี่หลังจากที่พวกเธอได้ข้อมูลมาแล้ว ให้พวกเธอเอาข้อมูลของต้นเสน่ห์นางพิมพ์และเสน่ห์ขุนแผนนี่โหลดลงไปในเว็บไซต์ ใน Google ใน TikTok ในเพจ ใน YouTube เพื่อที่จะให้คนที่อยากได้ข้อมูลและอยากได้เอาไปปลูกนี่ นะทักเข้ามาแล้วก็บอกว่า อยากได้ มีจำหน่ายไหม ขายเลยนะให้พวกเธอขายเพราะว่าเรียนจบ วิชาเอกพฤกษศาสตร์นี่สามารถที่จะไป ทำเป็นอาชีพได้เลยนะ ปลูกต้นไม้ขาย เพราะว่ารู้หมดแหละ วิธีการปลูกวิธีการแยก วิธีการขยายพันธุ์ วิธีการใช้ดิน รวมไปถึงการแพ็กเกจส่งของขายนะ ส่งขายทางไปรษณีย์ทางเคอรี่ เรียนให้เบ็ดเซ็ตอยู่เลย คือยิบ เอาสมุดหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาคือจบถ้วนขบวนความเลย ตั้งแต่ประวัติความเป็นมา การเพาะปลูกการขยายพันธุ์การจำหน่าย เห็นบ่ประโยชน์ โอ้แม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทย จบคลิปนี้สิไปหามาปลูกจักกระถางนึงเพิ่นว่าเอาคู่กันได้บางคนบอกว่าเวลาปลูกเสน่ห์นางพิมพ์และเสน่ห์ขุนแผนนี่ต้องปลูกคู่กันเพิ่นว่าเวลาสั่งทางเคอรี่ทางลาซาด้าหรือโซฟี่นี่ก็ต้องสั่งสองอันนะเสน่ห์นางพิมพ์ต้นนึงเสน่ห์ขุนแผนต้นนึงนะเอามาปลูก <laughs> นอกจากนั้นยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณคุณตาวิถีไทยเอาใส่กระถางดำแบบนี้นะหรือว่าบริษัทห้างร้านอะไรต่างๆเนาะแล้วก็บอกว่าวันนี้คุณลูกค้าที่มาร่วมงาน มีต้นเสน่ห์นางพิมพ์และเสน่ห์ขุนแผนมอบให้คนละ2ต้นครับคู่กัน คือสิ้นปีมาเนาะบริษัทห้างร้านอะไรต่างๆนี่ก็สิเชิญลูกค้ามีกัดเชิญไปลูกค้ามาจับฉลากมากินมาม่วนมาตุ้มโฮมเป็นการขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการมาซื้อของซื้อหยังนั่นแหละบัตรสมาชิกจับฉลากได้นั่นได้นี่แล้วคนที่ไม่ได้อะไรเลยนี่ก็สิได้อยู่แล้วก็คือยืนพื้นก็คือต้นไม้มงคล1คู่เสน่ห์นางพิมพ์และเสน่ห์ขุนแผนอ้าวคักขนาดบาทนี่คือโบเซียเที่ยวถ้ามาก็ได้มีของติดไม้ติดมือเมื่อเนาะ <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องพระเอกและนางเอกของเรื่องในเที่ยงนี้ก็คือเสน่ห์ขุนแผน สุดยอดคล้ามหานิยม เสน่ห์เมตตามหานิยม และคล้านางเสน่ห์นางพิมพ์ สุดยอดเสน่ห์เมตตามหานิยมคือกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ปลูกไว้ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครชอบ แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง และโปรดชมเพื่อความบันเทิงเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs> เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอบคุณบรรดาน้องๆ สกุณาที่มาร้องเพลงประกอบคำบรรยายของคุณตาวิถีไทเนาะ อยู่เทิงกกมงกกไม้พุ้น เสียงจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บเพิ่นคุยกันนะ คุณตาวิถีไทก็บ่ได้มีเสียงซาวด์เสียงเพลงที่มันมีลิขสิทธิ์มาลง ก็สิมีแต่เสียงธรรมชาตินี่แหละ ก็เสียงทีวงทีวีจากชาวบ้านที่เปิดข้างๆ นะ <laughs> เอา ขอบคุณครับ